สวัสดีครับเพื่อนๆ The Baby Boom นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Naruto Blazing นะครับเมื่อวานยัง ไม่รู้จักชื่อเกมเลยนะ <laughs> ยังเรียกเกม Naruto Naruto อยู่เลยนะก็เพิ่งจะอ่านเห็นแหละว่าเขาชื่อเกม Naruto Blazing นะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำกิจกรรมกันนะครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มเล่นเกมนี้ใช่ไหมเราจะเห็นว่า นารูโตะเนี่ยจากเวอร์ชั่น 3 ดาวเนาะแค่กินราเมงไป 2 ถ้วยนะครับก็กลายเป็นเวอร์ชั่น 4 ดาวกันเลยทีเดียวดังนั้นปัจจัยในการอัปเกรดตัวละครเนี่ยมันก็เลยอยู่ที่ราเมงนะครับจริงๆเมื่อวานเนี่ยมันมีกินราเมงสีฟ้านะผมก็ได้อัปเดตตัวละครที่เป็นสีฟ้าไปแล้วคือโจจินะส่วนวันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับกิจกรรมพิเศษก็จะเป็นราเมง5สีเลยนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มออกมานะว่าจะได้ราเมงสีอะไรแถมยังมีคัมภีร์5สีด้วยนะฮะ ซึ่งตัวอื่นก็จะมีเป็นราเมงตัวสีเหลืองหรือเปล่าเราเรียกสีเหลืองมั้ยหรือเรียกสีทองดีนะครับแล้วก็ม้วนคัมภีร์สีทองด้วยนะครับโดยราเมงเนี่ยจริงๆมันจะอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเรากินเข้าไป ใน เลเวลของราเมงเท่าไหร่ด้วยนะ มันค่าพลังที่ได้ในการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับสำหรับ ตอนนี้ตัวละครผมก็ยังอ่อนๆอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ขอเลือกเล่นไปที่ระดับ C ก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ นะ เมื่อวานเนี่ยจริงๆได้คุยกันถึงตัวการเล่นที่เป็นไอ้ multiplayer ละนะก็คือแบบเหมือนว่าชวนเพื่อนสร้างห้องเล่นได้อะแต่ตอนนี้พอเรายังไม่เก่งแล้วก็ยังไม่มีกลุ่มเพื่อนที่เล่นนะครับก็เลยโดนเตะออกมาจากห้องนะฮะก็ตอนนี้ก็ต้องอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งก่อนนะครับเวลาไปเข้าห้องกับใครแล้วเขาจะได้ยอมรับเรานะครับ ผมใช้นี่แล้วกันเพื่อนสักคนหนึ่งเนาะใช้ทากาชิเข้าไปในทีมนะครับทีมผมตอนนี้ก็จะมี6คนนี้แหละนะฮะก็เห็นไหมว่าจะมีเม็ดพลังสีเกือบครบเลยนะครับก็จะขาดไป1สีเนาะคือสีเขียวนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าพลังเยอะนะครับดูจากค่าพลังแล้วสูงก็เข้าไปเล่นได้เพราะเป็นระดับ C เล่นง่ายๆนะครับ โดดเชือกโดดเชือกโดดเชือกมาแล้วนะครับนี่วิธีที่เล่นง่ายที่สุดเนี่ยเราควรจะให้ ตัวละครของเราครับเวลาสู้กับสีของตัวละครตรงข้ามเนาะอย่างนารูโตะเนี่ยมันเป็นสีแดงค่าสีแดงใช่ไหม สีแดงเราก็ต้องไปตีสีเขียวครับแต่ไหนๆตีแล้วก็ตีคู่ไปเลยกัน นั่นเลี่ยงไปหนึ่ง นะฮะ ฝั่งนู้นเป็นสีแดงเราก็ใช้สีฟ้านะครับแต่ว่ายังไม่ใช่สีฟ้านี่เอาตัวนี้ก่อนนะครับตีไปเลยไม่เป็นไรแรงเยอะนะครับ สุดได้มาละ1ใบนะครับ สีแดงนะครับก็ ใช้สีฟ้านี่เอาโจจิมานะครับตอนนี้โจจิผมเก่งสุดในทีมเลยอัพไปอัพมานะ นารูโตะนะครับอันนี้ธาตุเราเป็นรองแล้วใช่ไหม ครับไอ้ธาตุเราธาตุเดียวกันนี่นะไม่เป็นไรตีกันตีกันได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บนะครับเอาโดนตีกลับมานะ ปึ๊บ ลุม3ลุม1จัดไป เพิ่ม ถึงด่านบอสแล้วนะครับ บอสคืออาจารย์อิลุกะใช่ไหมชื่ออิลุกะเนาะ มาครับ ตีไปเลยรัวๆ อุ้ยแพ้ทางนี่ ครับ ชาร์จท่าไม้ กดผิด ไม่เป็นไรนะครับเอาคากาชินี่แหละชาร์จท่าไม้ตาย ตีกันไปนะครับ มังกรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ้าว ปึ๊บไม่โดนหัวหน้าด้วยโอ้ยตีม่วงจริงเลยไม่เป็นไรครับเอานารูโตะเนี่ยแหละนะชาร์จท่าไม้ตายนะครับ ขาแยกเงาพันล่าง หรือเปล่าใช่ นะครับ มาใช้วิชาเงา ครับจัดไป ซูมอีกต่างหาก นะครับ ชนะไปง่ายๆนะ แล้วก็เราก็จะได้ราเมงมานะครับ โอ้เลเวลนินจาอัปเกรดด้วยนะครับ ดูซิ ได้มา4ถ้วยนะครับเห็นไหมมันจะมีราเมง1ดาวกับราเมง2ดาวนะ ได้เป็นสีฟ้ามาอีกแล้วนะครับก็กลับเข้าไปครับเราก็ไปอัปเกรด ตัวละครกันก็ เวลาเลือกราเมงเนี่ยถ้าเป็นราเมงตัว1ดาวเนี่ยเห็นไหมจ่ายไป 2,900 เรียวนะครับก็จะได้ประสบการณ์ 3,300 แต่ถ้าราเมงที่เป็น2ดาวเนี่ยจ่ายไป 2,900 เรียวเนี่ยได้ 12,000 เลยนะครับผมก็ใส่ไป2ชามกันเลยนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวดูซิว่าจะขึ้นกี่เลเวล ซึม ขึ้นมาเป็นเลเวล 32 แล้วนะก็อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังต้องการอัปเกรดเลเวลตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะภารกิจที่เป็น ล่าราเมงนะครับ ก็เหลืออีก 6 วันเลยนะครับ ล่ากันสบายๆนะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย